อย่าลาดนะเพราะเดี๋ยวแม่กินไม่ได้ ถ่ายยัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาที่ร้านทองย้อยคาเฟ่เข้ามาแล้วตกใจรถจอดเป็นพันคันโอ้ขายดีมากทำไมคนมันมาอะไรกันนักหนานี่มีขายหมูสะเต๊ะอยู่ตรงนี้นะเขาบอกเจ้าของร้านเดียวกันหมดเลยนี่แล้วมะม่วงก็มีนะเนี่ย ผลไม้มีทั้งฝรั่งมีทั้งละมุดมีทั้งน้ำปลาหวานแล้วก็มานี่ทอดมันน่ากินมากเลยคุณนายเอาร้อยหนึ่งค่ะคุณนายเอาร้อนๆแบบนี้ละค่ะ เนี่ยบรรยากาศดีมากเปิดมานานนี่ยังคุณนายอันเนี้ย สองปีแล้วเหรอใครเป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเป็นพี่สาวค่ะ
พี่สาวพี่เหรออ๋อนี่เอามาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวคนดูหนีหมดเอาที่ร้อนๆทอดใหม่ๆเนี่ย อืมจ่ายเงินให้เลย เมื่อกี้ไปถามป้าตอนนี้จะซื้อสลากเขาบอกว่าเนี่ยคนที่ขายทอดมันน่ะเป็นเจ้าของ เขาบอกหนูเป็นแค่ลูกจ้างยืนขายนี่นี่คนทอดคือใคร
น้องค่ะลูกน้อง
หล่อทำไมบ้านนี่สวยทั้งบ้านหล่อทั้งบ้านเลย สวยหล่อทั้งบ้านเลย เดี๋ยวคุณนายไปให้ที่โต๊ะนะคุณนายฉันจะไปถ่ายต่อเดี๋ยวคนดูหนีหมด เนี่ยตรงเนี้ยน่ากินมากเลยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูดิอันนี้ขายยังไงอะพี่กล้วยเชื่อมเนี่ย
สี่สี่สิบค่ะ
สี่สิบอันนี้ยี่สิบห้าออกเขามีติดราคาอยู่
ค่ะ
นี่ นี่นี่แล้วก็ ที่ที่น่ากินที่สุดคืออะไรรู้ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตาลอย
เออลูกตาลลอยแก้วกล่องเท่าไหร่ห้าสิบ ฮะ ห้าสิบอันเนี้ยอันเนี้ยน่ากินสละ สละ สละทรงเครื่อง สละทรงเครื่องสามกระปุกสองร้อยได้ป่ะไปถามเจ๊เขาสิ
ต้องถามเจ๊นู้นค่ะ
เออเนี่ยเร็วๆตะโกนถามเขา สละทรงเครื่องสามกระปุกสองร้อยได้เปล่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะมาเอามาใส่ถุงมาเลยเร็ว สองร้อยนี่คุณผู้ชมมีด้วยนะเนี่ย มีอันนี้ด้วยเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
เมี่ยงคำค่ะ
เมี่ยงคำแล้วก็มีอันนี้ขนมใส่ไส้ใช่ไหมพี่
ใช่
เออไข่เค็มยังมีเลยนะขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
อันนั้นคือโรตีกรอบอันนี้คือหมี่กรอบมีทุกอย่าง
บงเอาถุงใบ
ลูกตาลลอยแก้วก็มีถ้วยละห้าสิบบาท มา เธอมาทางนี้เลยมาเธอเธอมานี่เลยข้าวเหนียวก็มีนะ ประเดี๋ยวช่วงช่วงแม่ไลฟ์สดแค่สิบนาทีขอปิดเพลงได้ไหมแม่โดนบล็อก มันลงทุนไปเยอะโดนบล็อกมันไม่คุ้มไง TikTok ก็บล็อก Facebook ก็บล็อก YouTube ก็บล็อกแม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ
ทำไมมันนั่งแล้วมันแบบมันมันกระเยงอ่ะ
มันต้องนั่งพิงไปเลยหรือจะเอาตัวนี้ครับตัวนี้นั่งได้
อ่า เอาเอาเอาที่ไม่อันตรายเอาตรงนี้อันนี้มันย้อนแสงไงลูกย้อนแสงไหมลูกถ้าแม่นั่งฝั่งโน้นน่ะ
ไม่เดี๋ยวผมเอาเปลี่ยนที่
แต่ถ้าแม่นั่งฝั่งโน้นมันจะสวยกว่านะ
ย้อนเลยนะ
ย้อนเลยเหรอ
แต่อย่างเงี้ย
เออเออเพราะว่าแม่เคยเก้าอี้หักแล้วพิการตั้งหลายเดือนเดินไม่ได้ไงอ่ะบ้าก๋วยเตี๋ยวมาจะไลฟ์สดมีอะไรที่เป็น signature
มีแห้งครับกับต้มยำ
อันนี้เอามาโชว์ก่อนจะได้สวย มีก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างเดียวเหรอลูก
ใช่ครับ
ชามเท่าไหร่เดี๋ยวจะไล่สด
ชามมาสามสิบห้าครับ
อู้ขายถูกไม่น่าขายดีเอาเอาเส้นเล็กแห้งชะมีแต่หมูหรือว่ามีเนื้อ
ไม่ใช่หมูครับ
อ่าเส้นเล็กแห้งไม่งอกหนึ่ง อ่าบะหมี่น้ำหนึ่ง เส้นใหญ่แห้งหนึ่ง
บะหมี่นี่ใส่ถั่วงอกไหมครับ
ไม่งอกหมดเลยแม่แพ้ถั่วงอก นะบะหมี่แห้งหนึ่งเอ่อเส้นหมี่น้ำดีกว่าแล้วก็เส้นเล็กแห้ง
เล็กแห้งบะหมี่แห้ง
สามชาม
อะไรอะไรอย่างครับ
บะหมี่แห้งเล็กแห้งแล้วก็เส้นหมี่น้ำ ไม่งอกหมดนะลูกรัก
มีน้ำน้ำใสหรือต้มยำครับ
ต้มยำ ห้ามใส่ถั่วงอกถั่วป่นก๋วยเตี๋ยวแห้งห้ามใส่นะแม่แพ้ถั่วนะ กินแล้วอาหารมันเป็นพิษมันเป็น toxin
เอาน้ำอะไรไหมครับ
น้ำมีอะไรบ้างลูก
มีอัญชันมะนาวบวยน้ำผึ้ง
เอาบวย
บวยน้ำผึ้งเลมอน
อ่า
ได้ครับ
หนูเอาอะไรลูกรักแม่เอาบวยหนูเอาอะไร เอาบวยเหมือนกันสองแก้วลูกรัก เปิดมากี่ปีน่าจะรีวิว
เปิดมา จะเข้าปีที่สาม
ขายทุกวันหรือเปล่า
ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับ
โอเค แสดงว่าเป็นข้าราชการ
ครับผม
ถ่ายแล้วใช่ไหม สวัสดีอ่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ทองย้อยคาเฟ่มาถึงตะลึงเลยแบบคนจอดรถเนี่ยเป็นพันคันแล้วบรรยากาศโอ้ยสวยงามมากตรงข้ามเนี่ยจะเป็นวัดนะคะแล้วมีศาลาริมทางเป็นแบบคือมันเป็นบรรยากาศย้อนยุคอ่ะ บรรยากาศย้อนยุคซึ่งมันหายากอย่างนี้ในประเทศไทยเพราะที่ดินมันโดนขายไปหมดใช่ไหมฮะอันนี้ เจ้าของเขาเป็นข้าราชการเขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ เนี่ยดูเสร็จบรรยากาศโอ้โหสุดยอดแล้วขายก๋วยเตี๋ยวสามสิบห้าบาทอันนี้แม่ซื้อทอดมันมาร้อยหนึ่งคือเป็นชุดแต่ชุดละเจ็ดสิบแต่แม่บอกเอาร้อยหนึ่งแล้วสละ ดูสิน้ำลายสอเลยคุณผู้ชมดูที่เนี่ย เขามีร้านค้าชุมชนมาออกร้านตรงนี้มีทุกอย่างอ่ะลูกตาลลอยแก้วยังมีเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูสินี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยดูดิเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยเนี่ย แม่ซื้อสามแพ็คเนี่ยสองร้อยแล้วก็ไม่ได้ว่าให้น้อยๆนะ โอ้โห ฉันรู้แล้วละคนมากินเยอะเพราะอะไรเขาขายถูกมีคุณธรรมเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห นี่กุ้งทั้งนั้นเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ กุ้งทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด เนี่ยทองย้อยคาเฟ่อยู่ที่ อยู่ที่ไทรน้อยคุณผู้ชมอยู่ไทรน้อยนนทบุรี เนี่ย แล้วก็ตกแต่งบ้านเรือนอะไรก็สะอาด เนี่ยดูสิ คือแบบย้อนยุคบรรยากาศแบบไทยๆอ่ะ สะอาดมาก เขามีหมูสะเต๊ะด้วยนะมีหมูสะเต๊ะย่างอยู่ตรงนู้นนะคุณผู้ชม เขาเป็นพี่น้องกัน เมื่อกี้ถามคนขายทอดมันแล้วบอกว่าทองย้อยคาเฟ่เป็นพี่สาวเป็นเจ้าของ แล้วเขาเป็นน้องสาว อืมอร่อยอ่ะ อุ้ยทอดมันแค่อร่อยมากร้อนๆเลยอ่ะ อืมสุดยอด อืม น้ำมาจากก็อร่อยอ่ะ สุดยอดเลย อืม อืม อร่อยมากมาเลยคุณผู้ชมมาเลยบรรยากาศดี ไทยๆ อันนี้เรียกว่าคลองบ้างคงไม่ใช่แม่น้ำมันน่าจะเป็นคลอง อุ้ยมีปลาด้วยอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยมาให้อาหารปลาได้ด้วย น้ำก็ไม่เหม็นเน่าน้ำก็สะอาด อืม สุดยอด เนี่ยคนมากินรอคิวเป็นพันเลยรถจอดเป็นพันคันเลยตกใจเลยขับรถมาถึงอ่ะโอ้โหลานจอดรถเขาห้าที่อ่ะคุณผู้ชม อืมทอดมันข้าวอร่อยมาก อืม ทอดมันร้อนๆอ่ะอร่อยมาก สุดยอดเลย เว้ย อาหารถ้าขายดีนะคุณผู้ชมแล้วบรรยากาศดีร่มรื่นอย่างนี้สะอาดอย่างนี้นะ คนกินแล้วมันก็มาซ้ำแล้วปากต่อปากแล้วคนกินเขาก็รีวิว ถ่ายทอดออกไปเป็นคลิปเป็นวิดีโออะไรออกไปเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยคนก็แห่กันมาเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ย แล้วก็บรรยากาศริมน้ำเป็นใจด้วยไงคุณผู้ชม แล้วตรงข้ามสวยด้วยมีวัด สุดยอด เนี่ยคนกินเต็มเลยเต็มทุกโต๊ะเลย เนี่ยคุณผู้ชมดูดิชามสามสิบห้าบาทอ่ะ ทอดมันอร่อยมากทอดมันเขาเป็นทอดมันปลากายเลยนะ สุดยอดเลย เนี่ยเห็นนะเนี่ยน้ำลายสออยากกินเลยแต่ยังไม่มีช้อนเนี่ยคุณผู้ชมดูแต่เนี่ย แซ่บเข้มข้นอร่อยเครื่องแน่นสละทรงเครื่อง เนี่ย ให้เยอะเนี่ยเจ็ดสิบบาทเยอะมากเลย เห็นแล้วน้ำลายสออยากกินนี่สละนะสละมันแพงกว่า แพงกว่าเขาเรียกอะไรนะ สละมันจะแพงกว่า นี่ดูเด็กคนเข้ามาเต็มเลย คนเข้ามาเยอะเลยไม่ขาดสายเลย ถ้านั่งห้อยขวาเนี่ยนั่งได้เลย แม่บอกไม่นั่งไม่ได้คนแก่ เข่ามันไม่ดีมันมันเหยียดขาเหยียดแข้งไม่ได้ เห็นลูกตาลลอยแก้วไหมลูกซื้อมากินไม่เอาอ่ะซื้อมานั่งกินเนี่ยเอาป่ะ ไม่เอา กินเดี๋ยวเนี่ย เหยียดแข้งเหยียดขาโอ้ขายดีมาก แต่บรรยากาศอะโอเคเลยสุดยอดเลย สุดยอดเลยขายทุกวันหรือเปล่าลูกหรือว่าเสาร์อาทิตย์
เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
กี่โมงถึงกี่โมง
เก้าโมงถึงสองทุ่มครับ
เก้าโมงถึงสองทุ่มคุณผู้ชมมาเลยขายถูกมากสามสิบห้าบาทบรรยากาศอย่างนี้อย่างกับแบบโรงแรมชั้นหนึ่งตามริมน้ำอ่ะ สุดยอด สุดยอดเลยนี่คนกินเต็มเลย มาให้อาหารปลาก็ได้ บรรยากาศมันเป็นธรรมชาติแล้วมันย้อนยุคไปเก่าๆแล้วก็มีบ้านเรือนที่เป็นบ้านไม้เก่าๆอย่างเงี้ยอยู่ริมน้ำอ่ะโอ้ยน่ารักที่สุดในโลกเลยลูก ขอให้รวยรวยรวยเจริญเจริญนะลูกนะ น่ารักมากเอากลัวแม่ร้อนเอาพัดลมมาติดให้ตัวหนึ่ง <laughs> คือตรงเนี้ยคนไม่นั่งเพราะมันร้อนแม่บอกไม่เป็นไรเพราะว่าเราไลฟ์สดอ่ะเดี๋ยวเราไปรบกวนคนอื่นเสียงเราดังไงเขาจะรำคาญเราเรามานั่งตรงนี้ไง จะได้ไม่รบกวนคนอื่นเขาไงใช่ไหมแม่ไลฟ์สดไงแต่ว่าพาคุณผู้ชมมาเที่ยวว่ามาดูบรรยากาศย้อนยุค เนี่ย แล้วก็มาซื้อเนี่ยเขามีเยอะนั่นนั่นน่ะที่เมื่อกี้แม่ไปถ่ายอ่ะ เป็นชาวบ้านในชุมชนมานั่งขายข้าวเหนียวมะม่วงก็มีมะม่วงก็มีกล้วยก็มีขาย ลูกตาลลอยแก้วก็มีนะคุณผู้ชมแล้วก็เมี่ยงคำก็มีขนมใส่ไส้ก็มีเนี่ย อืมไข่เค็มยังมีเลย <laughs> เนี่ยอยากจะกินอันนี้ คุณผู้ชม เดี๋ยวเปิดฝาให้คุณผู้ชมดูดิฮะ เนี่ย เนี่ยเอาไม้จิ้มเนี่ยจิ้มเลย เนี่ยอยากกินอันเนี้ยว่ามันเป็นยังไง เนี่ยคุณผู้ชมดูกุ้งแห้งเดี๋ย เนี่ยเจ็ดสิบบาทถูกมากสละ อืม อืม อืมอร่อยมากลูก ช้อนตะเกียบมาโอ้โหสุดยอด สามสิบห้าบาทให้เยอะนะคุณผู้ชมไม่ได้ให้น้อยนะ ให้เยอะมาก สุดยอดเลย อืม ให้เยอะนะเนี่ยไม่ได้ให้น้อยเลยสามสิบห้าบาท มี สุดยอดลูกสุดยอดเลย นี่คุณผู้ชมนี่นี่นี่ทอดมันอันนี้สละลอยแก้ว สุดยอดเลย อันนี้เป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่ต้มยำ เอาน้ำแกงใส่ลงมาเลยแม่ชอบน้ำเยอะๆชอบน้ำเยอะๆนี่เออใส่ลงมาเลย ถ้วยชามเขาน่ารัก นี่ ใส่ลงมาเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อืม น้ำซุปก็อร่อยเชงเชง เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสคุณผู้ชมเชงเชง เชงเชง แล้วก็มีเนี่ยมีมีมีเนี่ยมีอะไรหัวไชเท้า มีหัวไชเท้าคุณผู้ชมเนี่ยมีหัวไชเท้าเนี่ย น้ำจะเชงเชงอร่อย น้ำเขาจะเชงเชง เนี่ย เขาขายไม่แพงหรอกสามสิบห้าบาทบรรยากาศขนาดนี้ นี่อุ้ยพัดลมเดี๋ยวพริกจะปลิวใส่หน้าฉันนะปะเนี่ย <laughs> รีบรีบคนก่อนเดี๋ยวพริกมันจะปลิวใส่ตัวมันจะมันจะแสบตัวเพราะพัดลมมันเป่าไงคุณผู้ชม อืมนี่นี่นี่ นี่อันนี้พริกนี่ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวหนูเอาเอานี่เอาไปเดี๋ยวพริกมันปลิวใส่ตัวแม่ มันจะแสบเพราะเราเปิดพัดลมไงอ่ะโอเคขอบคุณแม่คุณผู้ชมอร่อยมากมาน้ำบ๊วยเขาดูน่ากินเลยน้ำบ๊วยน้ำผึ้ง น้ำบ๊วยน้ำผึ้งน้ำบ๊วยน้ำผึ้ง อืม แซ่บ แซ่บเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ นี่ เขาจะมีมะนาวมาให้แต่ว่าเดี๋ยวเราลอง บีบมะนาวลงไปหน่อย บีบมะนาวลงไปหน่อย อันนี้เกี๊ยวกรอบ เขาจะปรุงมาเลยนะ เนี่ยสามสิบห้าบาท ไม่แพง นี่อันนี้เส้นเล็กแห้ง โอ้ยตับเขาชิ้นใหญ่ๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูตับเนี่ย อือหือ อืม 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 อร่อยมาก อืมอร่อยมาก คือเขาปรุงมาเลยอ่ะคุณผู้ชมอร่อยมาก บะหมี่เขากรอบ อืมอร่อย อร่อยมาก สามสิบห้าเองทองย้อยคาเฟ่ อืม อืมอร่อย อืมอร่อยมาก อืมอร่อยอ่ะ อร่อย อืม อืมอร่อยอ่ะคุณผู้ชมอร่อยมาก เขาลวกเส้นบะหมี่ได้ดีมากมันกรอบ เหนียว กรอบ เด้งไม่แฉะ ลวกเส้นเก่งเลยผ่านเลยทองย้อยคาเฟ่ อร่อยมาก อืม สุดยอด อร่อย อืม อร่อยมากคุณผู้ชม หนูทำไมชื่อทองย้อยอะลูก
คุณยายชื่อทองย้อยครับ
จะเป็นเจ้าของที่
คุณยายเป็นเจ้าของที่
คุณผู้ชมค่ะคือคุณยายของเราชื่อทองย้อยเขาเลยตั้งชื่อว่าทองย้อยคาเฟ่แต่มันดีมันจดจำง่ายนะเพราะมันไม่เคยมีชื่อคาเฟ่ชื่อทองย้อยอ่ะนี่หนึ่งเดียวในโลก น้ำบ๊วยเขาอร่อยมากน้ำบ๊วยเขาผสมน้ำผึ้ง น้ำผึ้งผสมมะนาวด้วยน้ำบ๊วยเขาอะ สุดยอดเลยอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะคุณผู้ชม ทอดมันก็อร่อยขนาดสละลอยแก้วก็อร่อยแล้วขายถูกขายไม่แพง อืม อืมอร่อยมาก นี่คุณผู้ชมแล้วตับเขาหั่นชิ้นตั้งเท่าหน้าดิฉันเลยเนี่ย อืม สุดยอด อืมอร่อยมาก สุดยอด หมอต้องซื้อนะทอดมันอร่อยมากสละสละลอยแก้วไอ้สละ น้ำปั๊มปลาหวานทรงเครื่องอร่อยมากสุดยอดเลย อืมเครื่องดื่มยังอร่อยเลย เนี่ยน้ำบ๊วยผสมมันน้ำผึ้งมะนาว สุดยอดสดชื่น โอ้ยมีความสุขมากเนี่ยคนเข้ามาเป็นพันเลย รถจอดเป็นพันคันเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยคนเข้ามาเป็นพันรอคิวอ่ะ โอ้โหสุดยอดอ่ะ อยู่ในสวนนะแต่ขายดีเพราะอะไรอ่ะหนึ่งเขาอร่อย สลิมนิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อนะคะรับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มนะคะช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ สนใจนะคะหกห่อหกสิบซองหกสิบแก้วมีอย.ค่ะ สามพันไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีสิบห่อห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีนะคะชงได้ร้อยซองร้อยแก้วสิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายขายแค่สี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วรับประทานสิบห่อนะคะร้อยซองร้อยแก้วหนึ่งเดือนน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อ่าอันนี้ซื้อของเราไปขายเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หนึ่งแสน คนส่งออกไปทั่วโลกนะคะขายดีที่สุดนะคะแล้วก็อร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกตอนนี้หน้าร้อนซื้อไปขายขายดีและกำไรดีด้วยลงทุน สี่พัน ขายหมดได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน กำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ อันนี้นะคะสลิมนิ้งไทยทีชาไทยนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อนะคะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงบำรุงสมองบำรุงสายตาบำรุงหัวใจบำรุงผิวนะคะคุณผู้ชมหกห่อนะคะหกสิบซองหกสิบแก้ว สามพัน ไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีมีอย.นะคะสิบห่อห้าพันไม่ขายนะคะขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยซองร้อยแก้วสิบสี่ห่อราคาเต็ม เจ็ดพัน ไม่ขายขายแค่ สองพัน ส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อนะคะราคาเต็ม หมื่นห้าพัน ไม่ขายขายแค่ สี่พัน ส่งฟรีชงได้สามอ่าชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วเราขายส่งซื้อของเราไปขายได้นะคะเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หนึ่งแสน คนส่งออกไปทั่วโลกได้รับรางวัลระดับโลกอร่อยที่สุดในโลกนะคะขายดีมากช่วงนี้หน้าร้อนนะคะซื้อของเราไปขายสำหรับคนที่ถือศีลอดนะคะรอมฎอนนะคะรับประทานตอนเช้าผมเมื่อตื่นสายจะไปทำงานแล้วมันต้องรับประทานอาหารก่อนสว่างเนี่ยชงอันนี้ดื่มอยู่ได้แปดชั่วโมงเลยค่ะเราใส่สารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะอันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อนะคะหัวห้าร้อยไม่ขายขายแค่สิบสามบาทห้าร้อยไม่ขายขายแค่สิบสามบาทโปรวันสงกรานต์โปรวันสงกรานต์นะคะแล้วก็โปรสิ้นสุดวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเที่ยงคืนค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งนะคะเฟปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มยูสุนะคะอร่อยมากเลยค่ะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงนะคะห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สิบสามบาทห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สิบสามบาทโปรวันสงกรานต์โปรวันสงกรานต์โปรสิ้นสุดวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเที่ยงคืนค่ะสวัสดีค่ะพี่อร่อยมากมากินบ่อยไหม
บ้านบ้านอยู่แถวนี้ครับ
โอ้มีความสุขมากเลยบรรยากาศสวย
ครับ ครับ อาหารไม่แพง
และอร่อยแล้วไม่แพงด้วยอร่อยทุกอย่างเนี่ย
พี่แต่งตัวสวยจังเลย
หกสิบห้าแล้วพี่
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแม่รีวิวอีกนิดเดียว
ครับแม่เอาเลยครับแม่
อ่า Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่านะคะห้าร้อยไม่ขายขายแค่สิบสามบาทคุณผู้ชมห้าร้อยไม่ขายขายแค่สิบสามสามบาทโปรวันสงกรานต์โปรวันสงกรานต์นะคะโปรสิ้นสุดวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเที่ยงคืนค่ะ อันนี้นะคะ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อนะคะรับประทานนะคะก่อนนอนแปดชั่วโมงมันจะดีท็อกล้างลำไส้พุงยุบรับประทานสิบกล่องนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าสิบสองกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแก้วหนึ่งเดือนน้ำหนักลงสิบกิโลโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะไปไฟเบอร์รสสตรอเบอรี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ